ก็ยอมรับเลยว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าแปลกใหม่แล้วเราไม่เคยมีความรู้ลึกซึ้งอะไรขนาดนี้นะคะ ก็ ดีใจแล้วก็คิดว่าความรู้ที่ได้รับมันก็เป็นประโยชน์ที่เราจะ ปฏิบัติงานกับกลุ่มผู้ใช้บริการที่จะเข้ามาใช้บริการในอนาคตนะคะ อย่างน้อยเราก็ต้องรู้แล้วว่าลักษณะที่เราจะต้องปรับตัวปรับใจปรับความคิดของตัวเองภูเขาน้ำแข็งหรือทัศนคติอะไรของเราที่เราเคยได้รับรู้รับทราบมามันก็มีความเปลี่ยนแปลง ถ้าเราต้องรับเคสกลุ่มเหล่านี้มา เราก็ต้องปรับตัวแล้วก็ ดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะ เหมือนกับว่าได้รับสิทธิเท่าเทียมกับคนอื่นนะคะ โดยที่ก็ยังต้องยึด ตัวผู้ใช้บริการเป็นศูนย์กลางอยู่ดีค่ะ เป็นประโยชน์มากๆค่ะสำหรับการที่จะทำงานในอนาคตต่อไปขอบคุณท่านวิทยากรทั้ง3ท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือ LGBT พอมาได้ฟังจริงมันเป็นเรื่องแบบละเอียดอ่อนมากแล้วก็ค่อนข้างยากยากมากจริงๆครับ ว่าคิดไปถึงเพื่ออนาคตว่า ถ้ากลุ่มเหล่านี้เข้ามาเราจะแบบบริหารจัดการยังไงคือในมุมมองผมก็คงแบบ ต้องแก้ปัญหาไปทีละอย่างครับเมื่อปัญหาเกิดขึ้นก็ ต้องไล่ๆแก้ไปเพราะเราก็ไม่รู้บ้างว่าพอเข้ามาถึงจริงๆเราจะเป็นยังไงอย่างที่พี่เขาบอกว่า ต่างคนแบบต่างความคิดกันมี LGBT ที่ดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องรอดูต่อไปแล้วก็ 3 วันมานี้ผมจับใจประเด็นได้ก็คือ การแบบเข้าใจคนอื่นนะครับการแบบพยายามที่จะเข้าใจคนอื่นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงปกติก็ตาม ก็คือให้เข้าใจเขาว่าแบบพยายามคิดในแง่ที่แบบเขาผ่านอะไรมาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณครับ
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและมีความซับซ้อนมากนะครับ สิ่งแรกนะครับที่คิดว่า น่าจะใช้ได้เลยก็คือทัศนคติของตัวเราครับ เราจะเพราะโลกมันก็เปลี่ยนเนาะเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับมันแล้วก็ต้องเปิดใจกับมันด้วยครับเราถึงจะทำงานได้อย่างมีความสุขและช่วยเหลือเคสได้อย่างเต็มที่ครับ